ชาวบ้านเครือข่ายตลาดเขียวสวนศรีสวัสดิ์ร่วมพิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุสืบสานประเพณีสงกรานต์นี่เป็นภาพบรรยากาศการจัดพิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุของคณะกรรมการตลาดเขียวสวนศรีสวัสดิ์ซึ่งจัดขึ้นที่บริเวณสวนศรีสวัสดิ์ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม โดยมีนายภาคินติรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามนายสุเมธปานจำลองผู้อำนวยการสถาบันจัดการความรู้เกษตรกรรมยั่งยืนภาคอีสานร่วมในพิธีกับชาวบ้านกลุ่มเครือข่ายตลาดเขียวในครั้งนี้ด้วย สำหรับการจัดพิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุของตลาดเขียวสวนศรีสวัสดิ์ในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามที่สืบทอดถือปฏิบัติกันมาในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทยแสดงออกถึงความกตัญญูเคารพผู้สูงอายุและเป็นการเสริมสร้างความรักความสามัคคีของสมาชิกเครือข่ายตลาดเขียวในการทำกิจกรรมร่วมกัน สำหรับตลาดเขียวสวนศรีสวัสดิ์จังหวัดมหาสารคามแห่งนี้ได้ก่อตั้งขึ้นมาเป็นตลาดสำหรับให้เกษตรกรชาวบ้านจากชนบทมีพื้นที่จำหน่ายพืชผักผลผลิตทางการเกษตรและอาหารพื้นบ้านให้กับคนเมืองโดยเน้นกลุ่มชาวบ้านที่ทำเกษตรปลอดสารเคมีซึ่งปัจจุบันได้ก่อตั้งตลาดเขียวสวนศรีสวัสดิ์แห่งนี้มาเป็นเวลา สิบเก้า ปีแล้วโดยเริ่มแรกเปิดเป็นตลาดนัดทุกวันอาทิตย์และหลังจากที่ได้รับความนิยมและมีสมาชิกเครือข่ายมากยิ่งขึ้นทำให้ได้มีการขยายวันเปิดตลาดนัดเพิ่มอีกหนึ่งวันคือวันพุธส่งผลให้ปัจจุบันตลาดเขียวสวนศรีสวัสดิ์ได้เปิดตลาดนัดสัปดาห์ละสองวันก็คือวันอาทิตย์และวันพุธครับ
ว่าให้รดน้ำเนาะอายุสุขเย็นเย็นเป็นหกโพหกใจ